สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงภาคภูมิใจในความเป็นคนไทยทรงเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ของชาติที่แสดงถึงความเป็นไทยนับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2503 ได้โดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรไปทรงเจริญสัมพันธไมตรีกับนานาประเทศทรงเตรียมพระองค์โดยทรงศึกษาและคิดค้นชุดไทยแบบต่างๆขึ้นใหม่ทรงนำผ้าไหมไทยและผ้ายกตัดเย็บเป็นฉลองพระองค์ทั้งในแบบไทยและแบบสากล ทรงได้รับการยกย่องจากผู้เชี่ยวชาญด้านการออกแบบเครื่องแต่งกายสตรีในทวีปยุโรปว่าทรงเป็นสตรีที่แต่งกายได้ยอดเยี่ยมที่สุดในรอบปีทรงมีพระสิริโฉมและพระราชจริยวัตรอันงดงามเป็นที่ประทับใจโดยได้มีการเชิญพระฉายาลักษณ์ในฉลองพระองค์ชุดไทยไปเป็นปกนิตยสารชั้นนำในประเทศเยอรมนีทำให้งานหัตถกรรมผ้าไทยเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย ซึ่งต่อมาทรงจัดตั้งโครงการส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในปีพุทธศักราช 2519 โดยมีพระราชประสงค์ที่จะช่วยเหลือราษฎรผู้ยากไร้ให้มีรายได้เพียงพอต่อการยังชีพดูแลครอบครัวและยังเป็นการอนุรักษ์และฟื้นฟูศิลปหัตถกรรมพื้นบ้านของไทยที่มีความงดงามเป็นมรดกทางวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น เมื่อการพระราชทานอาชีพเสริมรายได้ด้วยงานหัตถศิลป์ขยายไปทั่วทุกภูมิภาค พระองค์ก็ทรงมุ่งมั่นเผยแพร่ผลงานศิลปาชีพควบคู่กันไปเพื่อสร้างตลาดรองรับผลิตภัณฑ์ศิลปาชีพที่เพิ่มขึ้นตามลำดับ ด้วยพระอัจฉริยภาพและสายพระเนตรอันกว้างไกลทรงนำผลงานศิลปาชีพไปเผยแพร่สู่สายตาชาวต่างชาติเพื่อแสดงให้เห็นถึงคุณค่าความงดงามอันวิจิตรบรรจงของศิลปหัตถกรรมอันเป็นเอกลักษณ์ของไทยในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนต่างประเทศ ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมีพระราชประสงค์ที่จะเผยแพร่ผลงานศิลปาชีพซึ่งเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านไทยแก่ชาวต่างประเทศเพื่อให้ชาวต่างประเทศได้รู้จักศิลปหัตถกรรมของไทยอันจะช่วยขยายตลาดให้กว้างขวางมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้พระองค์ทรงมีพระราโชบายในการเผยแพร่งานศิลปาชีพแก่ชาวต่างประเทศ โดยได้พระราชทานผลิตภัณฑ์ศิลปาชีพเป็นของขวัญแก่พระราชอาคันตุกะและบุคคลสำคัญที่เป็นชาวต่างประเทศ โดยทรงเลือกผลิตภัณฑ์ศิลปาชีพที่งดงามเพื่อให้ผู้ได้รับพระราชทานเกิดความชื่นชมในศิลปะการประดิษฐ์ของไทย เป็นการช่วยประชาสัมพันธ์ด้านการตลาดต่างประเทศอีกทางหนึ่ง
ไม่เคยคิดคาดฝัน ว่าผลงานของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ จะได้ขึ้นมาอยู่ที่หอไอเฟล แล้วก็จะมีคนเข้าดูไม่ขาดระยะ ไม่เคยคิดไม่เคยฝัน การที่ตั้งมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ก็เพราะเมื่อตามเสด็จไปต่างจังหวัดทุกหนทุกแห่ง เมื่อคราวน้ำท่วม เมื่อคราว แล้งเป็นประวัติการณ์ ก็จะทราบจากชาวบ้านว่าชีวิตเขายากลำบาก ปีหนึ่งต่อคนเขาจะหาได้ที่น้อยที่สุดคือหาได้แค่1,000 บาท 2,000 บาทต่อปี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็รับสั่งกับข้าพเจ้าว่า ถ้าเราขนอาหาร ขนเสื้อผ้าไปแจกก็เหมือนถมมหาสมุทร มันเป็นไปไม่ได้ เราต้องมีวิธีที่อะไรอย่างที่ทำให้เขาช่วยตัวเองได้
ที่สำคัญในการจัดแสดงผลิตภัณฑ์ศิลปาชีพเมื่อเสด็จพระราชดำเนินไปเยือนต่างประเทศแต่ละครั้ง สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดแสดงผลิตภัณฑ์ศิลปาชีพในวโรกาสอันเป็นพิเศษ ดังเช่น เมื่อครั้งพระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปเยือนสาธารณรัฐฝรั่งเศสตามคำกราบบังคมทูลเชิญของนางเบเนเดตชีรักภริยาของประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฝรั่งเศส ทรงเป็นประธานเปิดนิทรรศการสมบัติศิลป์แผ่นดินไทย ผลงานของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพณหอไอเฟล หนึ่งในสถาปัตยกรรมระดับโลก และในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทรงเยือนสหพันธรัฐรัสเซียอย่างเป็นทางการ ตามคำกราบบังคมทูลเชิญของนายวลาดิเมียร์ปูติน ประธานาธิบดีสหพันธรัฐรัสเซียในโอกาสฉลองครบรอบ 110 ปี ความสัมพันธ์ไทยรัสเซีย ซึ่งนำผลิตภัณฑ์ศิลปาชีพมาจัดแสดงที่พระราชวังเครมลิน เป็นที่ประทับใจ อัศจรรย์ในผลงานที่ส่งคัดเลือกสมาชิก มาจากครอบครัวราษฎรที่ยากจนทั่วประเทศ มารับการฝึกศิลปาชีพ โดยครูผู้ชำนาญงานฝีมือแขนงต่างๆ พัฒนาผลงานประณีตศิลป์ชั้นสูง มีความวิจิตรงดงามถึงระดับฝีมือช่างหลวง พระราชกรณียกิจแม่ของแผ่นดิน ในการทรงเผยแพร่งานศิลปาชีพ ในการจัดแสดงอย่างต่างประเทศ ได้สร้างคุณูปการใหญ่หลวงแก่คนไทยและประเทศไทย ด้วยทรงมีส่วนช่วยประชาสัมพันธ์เอกลักษณ์ความเป็นไทย ให้เป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางแล้ว ยังทรงสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ให้มีความแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ส่งผลดีต่อการยกระดับความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ในมิติของความสัมพันธ์ระหว่างราชวงศ์ต่อราชวงศ์ ความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาล ความสัมพันธ์ทางการทูต และความสัมพันธ์ทางการค้าระหว่างประเทศ ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงอุทิศพระวรกายปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อส่งเสริมศิลปหัตถกรรมของไทย ให้เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายทั้งในหมู่คนไทยและชาวต่างชาติ ด้วยพระราชปณิธานช่วยเหลือราษฎรแก้ปัญหาความยากจน สร้างอาชีพและรายได้ให้แก่ราษฎร ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน เกิดความภาคภูมิใจในการสืบสานศิลปะ งานวัฒนธรรมของช่างฝีมือไทย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงเป็นผู้นำและต้นแบบในการธำรงรักษาความเป็นไทย และทรงเป็นสมเด็จพระบรมราชินีนาถแม่ของแผ่นดิน ผู้ทรงสถิตในดวงใจของอาณาประชาราษฎร์ตลอดไป